เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นเหรียญรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเนื้อทองแดง องค์ที่นำมาให้ชมเป็นบล็อกวงเดือน โดยรุ่นนี้จะมีด้วยกันสองบล็อก บล็อกวงเดือนกับบล็อกขยื่นจำนวนสร้างรวมกัน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด องค์ตามปีสร้าง โดยรุ่นนี้มีเนื้อทองแดงรมดำด้วยนะครับ สร้างเพียง สามร้อย องค์ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ